3 น้ำสมุนไพรโรคไตทุกระยะทานได้นะคะ เรามาดูกันว่าโรคไตทุกระยะเนี่ยค่ะ อยากจะทานน้ำหวานหรือน้ำสมุนไพรเนี่ยค่ะ เราทานอะไรได้บ้างนะคะ 1 น้ำขิงค่ะ แต่เป็นขิงสดนะคะ ไปซื้อขิงที่ตลาดมาแล้วหั่นเป็นแว่นสัก 1 ถึง 2 แว่นนะคะ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ เติมน้ำตาลนิดนึงอย่างเงี้ยทานได้ค่ะ ข้อ 2 น้ำใบเตยนะคะ ต้มใบเตยนะคะ ต้มใบเตยในปริมาณที่พอเหมาะก็อย่าต้มเข้มมากนะคะ แต่ใบเตยเนี่ยไม่น่ามีปัญหาเรื่องโพแทสเซียมนะคะ ก็ต้มใบเตยเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาล ความหวานตามชอบใจ อาจจะเหยาะน้ำผึ้งนิดนึงก็ได้นะคะ ถ้าท่านผู้ป่วยโรคไตไม่มีปัญหาเรื่องค่าเบาหวานนะคะ สามารถเติมน้ำตาลได้นะคะ 3 น้ำเก๊กฮวยค่ะ เก๊กฮวยนะคะ ขอเป็นแบบสักเหลืองอ่อนๆนะคะ อย่าชงเก๊กฮวยเข้มเกินนะคะ เราอาจจะต้มน้ำร้อนสักแก้วหนึ่ง 100 ml ถึง 200 ml นะคะ แล้วก็เอาดอกเก๊กฮวยนะคะ มาใส่สัก 3-4 ดอกหรือหยิบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เติมน้ำตาลเข้าไปเพิ่มความหวาน อาจจะเติมน้ำผึ้งนิดนึงนะคะ เพื่อความหวานแล้วก็กลิ่นได้รสสัมผัสที่ดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ป่วยโรคไตนะคะ ท่านที่มีปัญหาเรื่องเบาหวานนะคะ ก็อย่าลืมควบคุมปริมาณน้ำตาลด้วยนะคะ แต่ส่วนใหญ่โรคไตนะคะโรคไตถ้าท่านไตเสื่อมไตวายแล้ว เรื่องเบาหวานจะลดลงนะคะ จะมาโฟกัสที่ไตเสื่อมนะคะ 3 น้ำสมุนไพรนี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำขิงใบเตย เก๊กฮวยนะคะ ท่านผู้ป่วยโรคไต หรือท่านที่ดูแลผู้ป่วยโรคไต สามารถนำไปทำทานได้นะคะ เพราะว่านอกจากจะให้ทานน้ำเปล่าแล้ว 3 น้ำสมุนไพรนี้เราสามารถทำไว้นะคะ แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้กินเย็นๆก็ได้ค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าโรคไตระยะท้ายยิ่งระยะ 4 ระยะ 5 เรื่องน้ำท่วมปอดเราต้องควบคุมปริมาณการทานน้ำนะคะ ก็อย่าลืมในส่วนนี้ด้วยว่าเราต้องจำกัดน้ำนะคะ เราอาจจะทำเข้มข้นหน่อย หรือทำเป็นขวดเล็กๆไว้แค่จิบให้ชื่นใจแบบนี้ค่ะปูก็หวังว่า 3 น้ำสมุนไพรที่ปูแนะนำนะคะ จะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยโรคไตทุกท่านนะคะ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณค่ะ